นี่ค่ะทุกคน ต้นยางนายักษ์นะคะ อายุเป็นร้อยปี นี่ก็กระชาย นี่ค่ะ ต้นเป็นร้อยปีนะคะ แบบที่บ้านเรามีอะค่ะ แต่บ้านเรายังแค่ อ่า ยังไม่ถึงสิบปี นี่ค่ะว่าหน้ามันก็จะใหญ่ ใหญ่มากนะคะ อันนี้พามาป๊ามาตัดผมนะคะ ตรงวัดพะเนียงแตกเนาะ เหมือนอยู่ในป่าเลยอะ ใหญ่จริงๆ สูงมาก โอ้ย เออ มีผ้าผูกนะคะ นี่นะคะทุกคนก็อันนี้ก็เป็นต้นยางนาเหมือนกันนะคะ เอ่อ คลิปเมื่อกี้นะคะที่โชว์ทุกคนไปคลิปแรกนะคะ ก็คือต้นยางนาเหมือนกัน แต่นั้นคือที่ที่วัดนะคะ ที่วัดพะเนียงแตกแถวบ้านเคสนะคะ ก็ แต่อันนั้นนะคือเป็นร้อยปีนะคะ คือเคสจะเทียบ compare ให้ดูนะคะว่าระหว่างต้นร้อยปีกับต้นสิบปีเนี่ยมันประมาณไหนนะคะ อันนี้ก็คือต้นสิบปีที่บ้านเคสนะคะ ก็คือเนี่ย มันชะลูดไปนู่นแล้วนะคะ นี่ค่ะ มันสูงมากนะคะทุกคน สูงจนแซงทุกต้นในบ้านนะคะ คือตอนแรกนะคะ ต้นเหรียงนะคะ ต้นเนี้ยคือต้นเหรียง เนี่ย เป็นต้นที่สูงที่สุดใหญ่ที่สุดนะคะ เป็นต้นเหรียงต้นแรกที่มาปลูกเนาะ แต่ว่าเป็นต้นเหรียงที่ อ่า แก่ที่สุดในบ้าน แล้วต้นเหรียงเขาสูงอยู่แล้วนะคะ อารมณ์เหมือนในป่าอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าคือต้นยางนานี่นางก็ไม่ยอมนะคะ นางก็บอกว่า อ่า นางจะสู้นะคะ แล้วนางก็ทำได้แล้วนะคะ ก็ภูมิใจในตัวนางเหลือเกินนะคะ นาง นางแซงต้นพี่นางนะไปแล้วนะคะ ก็คือ ชะลูดขึ้นไปนู่นนะคะ คือเหมือนในป่าเลยอะ เนี่ย เคทชอบมากเลย เคทชอบต้นไม้ยืนต้นนะคะ ที่ใหญ่แล้วก็สูงอย่างเงี้ยนะคะ คือเหมือนในป่าทุกคน เนี่ย แต่รากเขาจะไม่ได้ใหญ่เท่าต้นเหลียงนะคะ แต่รากเขาจะลึกนะคะ แล้วก็แผ่ขยายกว้างเหมือนกัน แต่ต้นเหลียงเนี่ยรากเขาจะปูดขึ้นมาเลย ทุกคนสังเกตนะคะ รากเขาจะปูดขึ้นมาเลย แล้วก็ใหญ่มากนะคะ นั่นนะ ใหญ่จริงๆ คือนางแบบค่อนข้างเบียดเบียนผู้อื่นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอ๋อต้นอื่นเขาก็ไม่ทำแบบนั้นนะคะ นางก็เป็นอย่างนั้นของนางนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าต้นอันนี้คือต้นยางนานะคะ เขาเรียกว่าต้นยางนา ในสมัยก่อนเนี่ยมันเยอะมากนะคะ มันป๊าบอกว่าสมัยก่อนจะเยอะกว่านี้นะคะ ยิ่งในป่าเนี่ยจะเยอะ แต่ว่าในปัจจุบันน่ะคนมันตัดไปกันเยอะนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรมากมาย แต่มันเป็นต้นไม้ที่แบบเอ่อเก่าแก่ค่ะ ซึ่งในปัจจุบันหายากมากนะคะ ป๊าเลยเอามาปลูกไว้นะคะ มันไม่ได้ให้ดอกให้ผลอะไรนะ เพราะต้นไม้ส่วนใหญ่ที่บ้านนะคะ ป๊าจะปลูกแต่ผลไม้กินได้นะคะ เป็นพืชผักกินได้ทั้งนั้น แต่ว่าต้นเนี้ยป๊าอยากปลูกนะคะ ก็คือป๊าอยากเก็บเอาไว้อนุรักษ์ไว้สักต้นในบ้านนะคะ เพราะมันมันใหญ่จริงๆค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นไปกันในคลิปแรกนะคะ คือมันใหญ่แบบโอ้โหอลังการงานสร้างอะแล้วทุกคนคิดดูนะ ตอนกลางวันยังดูน่ากลัวขนาดนั้นอะตอนกลางคืนนี่น่ากลัวหลอนมากเลยนะ คือเคทเคยไปเที่ยวงานวัดตอนดึกอะค่ะ ตอนเย็นเนาะ โอ้โห มันมืดเนาะ ท้องฟ้าก็มืด แล้วให้เราเห็นแต่ต้นไม้ต้นใหญ่ๆที่สูงขึ้นไปแบบ แล้วกิ่งมันแบบเหมือนเหมือนในป่า จริงๆ แต่นี่ก็คือแบบ โอ้โห วันหน้ามันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ อนุรักษ์ไว้สักต้นที่บ้านนะคะ เคทก็ชอบอยู่แล้วนะคะ โอเค ขอพากย์อิงบ้าง uh, Hi everyone, this is a ยางนา tree in Thai called ยางนา and in the first clip you see that is the same tree, but that is not my house. In the first clip is uh the tree that is on the temple temple near my house, near my home, but this is tree on my house, same tree, Yang Na tree, same too, but my house, uh Yang Na tree have about ten years, but in the first clip that have a one hundred year. Amazing. Yeah, this amazing. And it's really It will big, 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 big more, more than ten years. This is ten years. And the first clip, one hundred year, you see, it's really look, oh, so scary. And you, you think when it's dark mode on the sunset, not have a light, it's very, very, uh, very scary. Look like a ghost on the temple. Yes, that one hundred year Yangna in temple, one hundred year, you see. And that, you see, this is our apple, apple tree, but it is an apple tree in the forest, apple forest, apple ป่า apple ป่านะคะ นี่คือ apple ป่า apple tree, apple forest, and it's tall, it's very tall too. Yeah, apple ป่า And this is a mango too. It have a baby like a mango bowl all day. Yeah, but it have baby too. But this is a original mango that you see before. It's big uh, original mango. But that uh it is our mango bowl. Mango bowl is very small and have a tasty uh very sour sour so very sour. You you must make salt uh sweet salt for eat it. But I like to I love to eat with uh Maggi Maggi, you know Maggi. And this is uh original mango, but it have a baby too and a lot too. You see, a lot, a lot. Yeah, I'm really proud of it. Oh my god, a baby mango is coming soon. Yeah, a lot, you see? Oh my god, I'm proud of it. And my daddy is so very excited for it <laughs> because him really love love all the tree, all tree on my home. Them him really love it. Yeah, and ah, uh, the Yangna tree is here. It's around ten years. And wow, you see what it is?
This is a mango tree too, but is it a mango bough? I think. Sure. I think mango bough again. Oh, it's go again. Wow, so cute. You're so cute. Oh, natural. Natural on the world. Cannot to describe more. <gasps> I'm so proud of my home, you know. You can touch it. Ah, Yang tree. I love you. I'm proud of you, Yang tree. You're very tall. You're very beautiful. You are beautiful tree. Love you. And okay โอเคนะคะ ตอนนี้ก็ เนี่ยค่ะ นี่ก็คือแอปเปิลป่าเหมือนกัน เป็นพันธุ์ของแอปเปิลป่าค่ะ ที่ อ่า เป็นพันธุ์ที่อยู่ในป่าเหมือนกัน มันก็เลยจะต้นค่อนข้างใหญ่นะคะ สูง สูงชะลูดไปนู่นนะคะ แต่ว่า เอ่อ ตอนแรกป๊าก็จะตัดทิ้งแล้วค่ะ แต่เคทบอกว่า เคทไม่อยากให้ตัดทิ้งนะคะ เพราะว่า คือมันไม่ค่อยมีลูกอะค่ะ แต่ว่าเคทก็บอกป๊าว่าไม่เป็นไร คือเคทอยากให้มันโตไปเรื่อยๆ ไม่เป็นไร บอกให้มันไม่มีลูก แต่ก็มันก็เป็นแอปเปิลป่าเนาะ เผื่อวันดีคืนดีมันจะมีลูกมาให้เรานะคะ ก็โอเค โอเคนะคะ ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า ค่อยอัปเดตใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เคทด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ บ๊ายบาย see you จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ